สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Tasiya Channel นะคะ แล้ววิกเตอร์ชื่ออะไร เออแล้วหนูชื่ออะไร วิกเตอร์ชื่อพี่วิกเตอร์ วันนี้เรามาทำอะไรครับ เรามาขายของ ขายของ ขายของแบบดินเหรอ ใช่ ใช่ วันนี้นะคะเรามาทำไข่ดาวให้คุณให้คุณตะกล้องกินนะคะนี่ตอนนี้เรากำลังคนไข่นะเมื่อกี้ไข่มันไม่สำเร็จนี่ทุกคนอยากเห็นกระทะเราไหมไอ้อยากเห็นใช่ไหมนี่กระทะเล็กกระติ๋วหนู นี่ อันนี้คืออะไรคะวิกเตอร์ หอย หอย หอยตูดแหลมไหม แหลม ไม่แหลม นี่อันนี้คือกระทะของเราค่ะและนี่คือ เยอะมากตากล้องเอาไข่กี่กี่ฟองคะ สองฟองโอเค พูดหน่อยก็ได้ นี่คือถาดไข่ของเรานะคะเห็นมันดกอยู่ก็เลยเอามาใช้ นะอันดับแรกนะเราต้องเออ เอาน้ำมันก่อน
จะลง
โอ้โอ้โอ้อะลงลงลง ไม่รู้ในนี้มันมีอะไรนะคะยัง ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยแต่ว่าเหมือนมีน้ำอะไรขังๆก็ไม่รู้นะคะ ความจริงเรามีหลายอันนะแต่แล้วแต่แต่หนูจะเลือกเป็นอันนี้ ทุกคนนี่เรากำลังทำเป็นแผ่นกลมๆค่ะเราจะไม่ทำเป็นแผ่นเล็กๆเนาะเราก็จะตักขึ้นมาเราต้องวิดน้ำก่อนนะเพราะว่า อันนี้มันเป็นดินไงมันก็เลยแบบไม่ไม่มีไฟอ่ะ แต่ว่าเราจะตักแค่นิดเดียวพอ ตักน้อยๆนะคะ เยอะไปใส่ทีละนิดดีกว่าเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะจัดจานให้สวยๆเลยค่ะ เอากี่จาน
สองจาน
สองจานโอเค แม่ยกนิ้วให้ด้วย เราต้อง ยังไงนี่ ต้องเทน้ำออกก่อน
เอาสองหลอด
เอามาทำอะไรครับ
อร่อยมาทำอะไรอ่ะ
เอาหลอดมาฉีด
อ๋อ มา
พีเตอร์
ขึ้นได้ไหม
ได้
ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังรอ รอรอรอ รอให้ไข่สุกนะคะเราต้องค่อยๆเกลี่ย โอ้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  เราต้องค่อยๆเกลี่ยเป็นความพยายามมากค่ะเพราะว่าช้อนใหญ่แต่กระทะเล็กนะคะ โอ้ทุกคนเรามีความพยายามมากแล้วน้ำมันก็ขัง
ทำไมมิเตอร์เปิดอันนี้ไม่ได้
อะไรนะ
โอ๊ย
ไม่ต้องลงหรอกช่างมัน
มิเตอร์ไปเอาเองพี่ตุ้ม
โอเค ครับนะคะตอนนี้ก็ กำลังมาเล่นขี้ดินค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะวิกเตอร์เรียกว่า เรียกว่า เฮียน้อยใช่ไหม เรียกว่าเฮียน้อยใช่ไหมวิกเตอร์
มิเตอร์จะทอด
ทอดไข่อ่ะนี่นี่นี่ วิกเตอร์เอาในนี้ไปครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน ยาย เอ่ม เอาไงดีอ่ะ อืมตอนนี้เรากำลังทอดไข่ดาวค่ะทุกคนคือกระทะเล็กมากคือตอนนี้เราหากระทะไม่เจอเราก็เลยใช้กระทะอันนี้ไปก่อนนะคะเป็น จิ๋วๆก่อนแล้วเราก็จะเพิ่มไซส์ไซส์ไซส์ขึ้น ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อย
จะทอดไข่ทอด
อ่ะ
ๆว้ายวิกเตอร์ระวังระวัง เอาวางไว้ตรงนี้สินี่ วางไว้ตรงนี้ครับ นี่วางไว้ตรงนี้แล้วเอากระทะไปไว้ตรงนู้น เดี๋ยววิกเตอร์ตักจากตรงนี้เอานะ
วิกเตอร์จะนั่งตรงนั้น
ไม่ได้นี่วิกเตอร์ก็นั่งตรงนี้สิ คนละหมองกัน นะ นี่ตอนนี้นะคะเรากำลังโรยโรยโรย อ่ะหยิบหยิบเออ นี่ไงเจอแล้วทุกคน เอาดินแห้งเอาดินแห้งผสมกับน้ำ ได้อยู่นะ ลอง
เอ้ยเปิดอันนี้ให้หน่อย
อ่ะอ่ะ ลองว้ายไม่เป็นไร
อันนี้มันเป็นพริก
พริกเออ เอาพริกไหมคะตะกล้อง
ไม่เอา
ไม่เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเราจัดใส่จานไปให้เลยอ่ะจะได้แยกเอา จะได้ไม่
เอาพริกเยอะไหมจ๊ะ
ไม่เอาจ้ามันเผ็ด
ไม่เอา เอาหน่อยเถอะ
อันนี้เดียว
งั้นเอานิดเดียว
ทำให้อร่อยอร่อยนะครับ
ว้าว รับเองไหม
มันเริ่มเป็นขี้ตมแล้วอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
อ้ำ อ้ำข้าว อ้ำข้าว
แปลว่าอะไรครับ
อ้ำข้าว
อ้ำข้าว
อำข้าว แปลว่าอะไรวิกเตอร์
แปลว่าพี่เชื่อ
อำข้าวแปลว่าอะไรครับ
แปลว่า
แปลว่า
แปลว่าอะไรนะ
แปลว่าอะไรนะโอ้ยเนาะ ไม่สะอาด เดี๋ยวขอตัวเอาอันนี้ไปล้าง แบบนึงนะคะ เออไหนเนาะ
ล้างช้อน
คนมันไม่มีอะไรใส่เลย อืมเอาอันนี้เป็นไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแค่ เอออ๋อรู้แล้วยืมหน่อยนะวิกเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว ยืมหน่อย แป๊บหนึ่ง เยอะใจ เยอะไผ่พูดผิด โอ้โอ้โอ้
พูดอะไรกันไม่เห็นได้ยินเลย
เออ ไม่ได้ยินเหรอ พูดดังแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอานี้จุ่มลงไป จุ่ม นี่ ทุกคนได้ยินหรือยัง ได้ยินแล้ว โอเค วิกเตอร์ทำอะไรอ่ะ นี่
วิกเตอร์รักชิดวินพี่ตุ่ม
โอ้อันนี้ที่ดินของพี่ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนาน จุ่ม จิ้มจุ่ม
มันเริ่มแห้งแล้วพี่ตุ่ม
ครับ แล้วไงต่อ
เนาะ อ่ะ จบคลิปแล้ว
เอออยากเล่นอ่ะ
อ่ะเร็วยังไม่ได้ปิด
แค่นี้ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย